อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อืม
16ค่ะ
เขาอยากเป็นอะไรคะมือนี้ถือว่าโอเคใช้ได้
เขาอยากเรียนพวกศิลปะอยากเป็น
อืม
ศิลปินอิสระอย่างเงี้ยเขาเห็นเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะ
เขาพูด
เขาชอบวาดรูปแล้วก็
อ่า
ชอบร้องชอบอะไรเงี้ยเขาเต้นอะไรเงี้ยเขาก็ถือว่าเขาไปแข่ง ในจังหวัดหรืออะไรเงี้ยเขาก็ได้แล้วก็วาดรูปวาดอะไรเขาก็ถือว่าเขามีฝีมืออะค่ะเขาจะชอบไปทางนี้อะค่ะ
อืม
อืม เด็กคนนี้เนี่ยนะคะคุณถ่ายรูปเต็มมือมาป่ะ ไม่มีรูปเต็มมือ นะคะมือนิ่มไหม
ค่อนข้างนิ่มค่ะ
เพราะมองดูแล้ว
ก็กระแสมันอ่าค่ะจ้ะ
เพราะมือแล้วมือแล้วดูแล้วว่าเป็นคนมือนิ่ม นะคะ
ค่ะ
เด็กคนนี้จริงๆแล้วมือเนี่ย เป็นเด็กในลักษณะกล้าแสดงออก
ค่ะค่ะ
ชอบแข่งขันใช่ไหม
เป็นคนโผงผางกล้าแสดงออก
ใช่ใช่ค่ะ
มือนี้ไม่ใช่มือศิลป์นะ อาจจะเป็นความชอบ
อืม
ตอนเด็กๆแต่พอไปจริงๆแล้วเส้นสมองไม่ได้ตกมาทางเนินจันทร์
ค่ะ
เด็กคนนี้ไม่ได้ เด็กๆเนี่ยอาจจะเป็นคือคุณแม่อาจจะเข้าใจว่าเขาไปทางศิลป์ศิลป์ก็หมายถึงว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาชอบไปแสดงไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะคือเด็กคนนี้เป็นคนกล้าแสดงออกแต่พอทำเข้าจริงๆแล้วเด็กคนนี้จะไม่ได้ไปทางศิลปะเพราะ
ค่ะ
อืม
แนวความคิดของเขาไม่ไปทางศิลปะ เขาไปทางกล้า
อืม
อืม
แสดงออก
ชอบแข่งขันหรือเปล่าเกี่ยวป่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ คือเด็กๆไม่มีอะไรจะทำอ่ะมันก็ต้องมีแต่
อ๋อ
ไปแข่งขันตรงนู้นตรงนี้การแสดงออกคุณแม่ก็เลยเข้าใจว่าเป็นศิลป์
อืมเห็นบอกแข่งแล้วชนะด้วยนะเต้นรำ
แต่เขาพูดเองนะเขาบอกว่าเขา ปกติเนี่ยคือหนูอยากให้เขาเรียนแบบว่า ข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ป้าน้าอาอะไรของเขาเขาก็รับราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเลยแล้วก็ สมมติว่าเขาจะเข้ามหาลัยจริงๆอ่ะถึงตอนนั้นอ่ะ ก็จะขอกลับมาเรียนครูก็แล้วกันแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะขอลงทางศิลป์นี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คืออย่างนี้นะคะเด็กคนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวคุณต้องเข้าใจนิดนึง
เขา
มือเขานิ่ม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มือเขานิ่มแต่เส้นสมองอองคารสูงความคิดของเขาไม่ได้ออกไปทางศิลปะ
อืม
นะคะให้เขาเรียนไปเถอะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่มัน
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่หรอกเขามาทางมือเขานิ่ม
อืม
อืม
ค่ะ
มือนิ่มเนี่ยมองดูเหมือนนิ่มเหลวด้วย นะคะเข้าใจนะคะ
อืม
มืออ่อนนิ่มอะค่ะใช่ใช่
มือที่อ่อนนิ่มเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ย อ่ะก็อยากเรียนอะไรก็เรียนไป ให้ยึดวิชาให้ยึดการทำงานที่มั่นคงให้ได้
อืม
ค่ะ
เพราะมือคนนี้ถ้าไปทางธุรกิจแล้วไม่ได้
อืม
เพราะว่ามือนิ่มเหลวมือนิ่มเหลวเนี่ยจะเป็นคนที่ท้อง่าย
ใช่
อืม
นะถ้าเขาจะไปทางวิชาการจะเรียนอะไรไปทาง งานที่มั่นคงไปเลยไม่อย่างนั้นก็ไปวิชาการไปเลยให้มีขอโทษนะดิฉันใช้คำว่ามีหลักเกาะไปเลย
ครับ อืม
ใช่ใช่ค่ะนี่เคยพูดกับเขา
เพราะเด็กคนนี้ถ้ามาทำเป็นนักธุรกิจตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยไม่ได้
อืม
ลูกเล่นไม่แพรว
ค่ะ
อ๋อ
ๆนะคะนักธุรกิจเนี่ยต้องหินจริง
อ๋อค่ะ
อืมอืม
ๆมองอะไรปุ๊บต้องทันหมดต้องอะไรอะไรแต่เด็กคนนี้มันจะหวั่นไหวง่าย
ค่ะ
นะคะเขาจะต้องมีทำงานที่มีหลักเกาะมือเขาก็ถือว่าสวย
ค่ะ
ไออันนี้ข้างขวาและข้างซ้ายเป็นไงดูไหม
ข้างนี้ข้างขวาค่ะมือเขาก็ถือว่าสวย
ครับ อืม
นะถ้าเขาจะเรียนโทเรียนอะไรก็เรียนไปเลย
อืมค่ะ
คือเรียนได้
เรียนได้แต่ต้องมีงานประจำให้เข้ามาทำ
แต่
อืม
นะคะอาจจะเป็นข้าราชการพยายามสอบให้ได้แล้วโอเคแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อืม
เอาตรงนี้ไปก่อนเพราะมือเขานิ่มเหลว
เขาเขาจะเรียนเหมือนว่าถ้าเหมือนว่าพวกภาษาอะไรอย่างเงี้ยเขา
ได้
ก็ได้แต่ว่าพวกคณิต
ได้
อืม
เขาจะไม่ค่อยนะคะ
ค่ะก็คำว่าศิลป์เนี่ยไม่คำว่าศิลป์เนี่ยไปทางภาษาได้แต่ไม่ใช่ศิลป์วาดรูปไม่ใช่ศิลป์
ใช่ค่ะ ค่ะเขาบอกสิ่ง
เป็นในลักษณะศิลปะ เป็นศิลป์ที่กล้าแสดงออกเป็น connection เป็นภาษาอย่างนี้
ค่ะแต่เขาพูดออกมา ค่ะ
อืมอืม
ได้ ภาษาอังกฤษการกล้าแสดงออกไม่ใช่ศิลป์วาดรูป
ค่ะ ค่ะค่ะภาษา ภาษาเขาพอได้ค่ะหัวเขาจะไวทั้งเรื่องภาษาหรืออะไรเงี้ยแต่ทาง
ค่ะ
อืม
คณิตเขาจะไม่ค่อยอะค่ะ
โอเคนะคะดูมือซ้ายนะคะ เด็กคนนี้ไม่ได้ไปทางศิลปะไปทางการกล้าแสดงออก
มือซ้าย
อ๋อค่ะ
นะคะเป็นการ connection ไอ้พวกนี้ได้มือสวย
ค่ะ
แต่มือซ้ายดีไปทางเนินจันทร์เหมือนกันนะ
เด็กคนนี้เนี่ยนะคะ หรือไม่จะไป
เอ๊ะไม่ใช่
ทำงานประจำด้วยแล้วก็ทำงาน connection บริหารเด็กคนนี้ต่อไปเขาจะเป็นคนที่
อืม
กล้าแสดงออกเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี
อ๋อ
นะคะคือทำงานที่มีการเชื่อมต่อมีการติดต่อประสานงานพยายามเข้าราชการให้ได้ก็จะโอเคนะคะ
ครับ อันนี้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยฮะ
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงค่ะ
เด็กผู้หญิง
ก็โอเคนะคะ
อืม
ค่ะ
โอเค มือคนนี้ถ้าไปเจองานหนักๆวิ่งอู้เลย
แล้วมือนิ่มนี่จะคล้อยตามเพื่อนฝูงได้ง่ายใช่ไหม
ค่ะ
คือเขาเป็นคนที่
มีแวว
มือนิ่มเนี่ย มันจะเป็นงานที่เขาไม่ต้องไปต่อสู้ฝ่าฟันเยอะ
ครับ
เขาจะทำงานแบบไปตามระบบของเขา
อืม
นะคะอย่างเงี้ยได้มีเงินเดือน
ถ้าสิ่งแวดล้อมที่ดีๆก็จะ
ค่ะ แล้วนิสัยใจคออย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบดูให้หน่อย
จ้า มือนิ่มเขาก็เป็นคนใจดี
อ๋อค่ะ
นะคะเป็นคนใจดีเพื่อนฝูงก็รักแหละเพราะเขาแจกแหลก
อันนี้ใช่ค่ะ
ฮะ
แจกแหลก
แต่ว่า เขาเสีย
มือขวาดูมือขวา
อย่างเขาชอบเถียงค่ะ
อ๋อชอบเถียงนะธรรมดา <laughs> ก็ชอบเขา
เขาไม่ค่อยฟัง
ไม่ได้เถียงคุณอย่างเดียวใครเขาก็ไม่ยอมเส้นสมองอองคันสูงเขายอมใครที่ไหนล่ะครูเขาก็ยอมไหมล่ะ
ค่ะ
นะเพื่อนรักค่ะ
เขาไม่ยอมค่ะใช่ใช่ค่ะ
ขอโทษนะคะ พูดตรง เหมือนกับผ่าแมวออกจากปาก
ค่ะ
เออเพราะว่าเส้นสมองออกที่เนินอังคารสูงนี่นะฮะ
เลย ใช่ค่ะเขาเป็นคนตรง นะคะแต่ว่าใจเขาไม่มีอะไรหรอกใจเขาขี้สงสาร
เออ แต่เขานั้นไอ้นั่นความห่างนี่ก็เรียกว่า
อ่าใช่ใช่อันนี้ที่สงสาร ก็
ใจดี
ใจดีนะใจดีแต่ว่าพูดจา
ค่ะ
หมดตูด
แต่ว่าจะหมดตัว
เหมือนลูกชายพี่เลย
ต้องระวังนิดหนึ่ง
ให้ของไปเท่าไหร่หมดตูดกลับบ้านไม่เหลือ
สปอร์ตเกินไป
ใช่ใช่รักเพื่อนรักเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็รักอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ย
สปอร์ต เพื่อนรัก เพื่อนรักสิคะแจก
สปอร์ตมาก
เออใช่
เป็นคนขี้สงสารคน
เออห่างเลยนะ
เนี่ยถึงได้บอกว่าทำธุรกิจไม่ได้ถ้าทำแล้วก็ หมดตูด
เออใช่อ๋อ
เขามีงานประจำของเขาจะทำอะไรก็เป็นประจำเขาเป็นคนกล้าแสดงออกแต่เขาไม่ได้ไปทางศิลป์อะไรอย่าง
อ๋อ ค่ะ
อืม
เงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
อ่ะ นะให้เข้าราชการให้ได้จะเป็นครูเป็นถ้าเป็นครูควรจะเป็นครูภาษาอังกฤษ
อืมอืม
เพราะเขาเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกและต่อไปเขาอาจจะสอนพิเศษ
อ่าค่ะ
อืม
ให้เรียนไปเฉพาะทางเขาก็เก่งตั้ง
ค่ะ
จุด
สถาบัน
จุดเด่นก็คือการกล้าแสดงออก
ใช่แต่ว่าไม่ใช่กล้าไปปะทะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะเขา
ค่ะค่ะ
อืม
ชอบแสดงออก
ค่ะค่ะ เราชอบแสดงค่ะค่ะ
อ่ะ ค่ะโอเคนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ค่ะ ค่ะค่ะช่วยกดไลค์กด
อืม
ค่ะ
แชร์ด้วยนะคะค่ะ ศิลป์แต่ไม่ได้เป็นศิลป์อย่างนี้เป็นศิลป์ไม่ใช่ศิลป์คำนวณ
อืมอืม
ศิลป์เป็นภาษานะดีเขากล้าแสดงออก
อืมเป็นทั้งภาษาแล้วก็คือถ้ามาดูลายมือกับพี่พัชนีนี่เราจะต้องพยายามหาจุดเด่น
ใช่ค่ะ
ให้นะยิ่งอายุน้อยๆดีนะฮะเพราะจะเป็นการวางรากฐานของชีวิต
ใช่ เขาชอบภาษาให้ไปทางภาษาเลย
แล้วบางทีนี่ไอ้หลายอย่างบางทีสิ่งที่เราชอบนี่จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อม
อืม
เพื่อนฝูงอะไรเงี้ย ยิ่งถ้ามือนิ่มนี่เฮเฮตามเพื่อนเลยง่ายๆฮะ
ใช่ ใจดีหมด อ่ะ
อย่างที่อย่างเมื่อตะกี้แล้วบางทีเราทำให้เราพลาดได้ง่ายๆนะเพราะเห็นบอกเมื่อกี้น่าจะคุณแม่ใช่ไหมฮะ ไปประกวดก็ชนะอีกเราก็ต้องคิดว่าเราเก่งด้านนี้ดิ
เขาไม่เข้าใจ
ใช่ไหมฮะ
ไม่เข้าใจเด็กๆอ่ะนะกล้าแสดงออก
เออ ครับอืม
อ่ะเขาก็พูดไปว่าชอบตรงนี้แต่พอเอาจริงๆแล้วเส้นสมองอ่อนคานสูงเป็นเด็กกล้าแสดงออกไม่ได้ไปทางศิลปะ
อืม แต่เถียงแหลกเหมือนกันนะ
ที่เอาปากเขาใช้ได้ โอเค
ใจดีแต่เถียงแหลกอะเอาง่ายๆฮะ
อ่า